สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งานตัว PostgreSQL ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการทำสิ่งที่เรียกว่า Check constraints นะครับ ซึ่งหลักๆก็คือเป็นการที่เราจะสามารถกำหนดว่าค่าที่เป็นไปได้ของแต่ละคอลัมน์เนี่ยคืออะไร อย่างเช่นสมมติถ้าเป็นตัวเลขอย่างเช่นราคาขายจะต้องไม่ติดลบหรือว่าต้องมากกว่าศูนย์หรือว่าราคาขายอยู่ในช่วงตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง สองพัน บาทแบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นตัวอักษรอย่างเช่นคอลัมน์ที่เก็บตัวเพศเนี่ยจะเป็นตัว F แทนตัว female ผู้หญิง หรือว่า M แทนตัว male ผู้ชายแบบนี้นะครับลองมาดูตัวอย่างดีกว่า อันนี้ผมใช้ตัว pgadmin นะฮะ เพราะมันมีตัวช่วยสร้างตัว check constraint ได้ง่ายนะครับ แทนที่จะจำ syntax ของตัวภาษา SQL ในนี้ผมจะใช้ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า Yummy นะฮะ แล้วใน Yummy ก็คือเป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับมาดูตารางเมนูแล้วกันนะครับ ผมคลิกขวาที่ตัวเมนูเนี่ย แล้วก็แสดงตัวนี้มาในตารางเมนูนะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ ตรงคอลัมน์ที่เป็นราคาเนี่ย ผมต้องการกำหนดว่าราคานะครับ จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์บาทแล้วกันนะฮะ เราจะต้องมีราคา เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างแล้วก็มาคลิกที่ตารางนะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือก properties ตรงนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ constraint ตรงนี้ แล้วก็ตัวที่เราจะใช้ก็คือตัว check constraint ตัวนี้ คลิกไป และในนี้ตอนนี้ยังไม่มี constraint อะไร เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ บวกหนึ่งครั้งตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ เราก็คลิก edit ตรงนี้ แล้วปกติ constraint แต่ละตัวเราจะตั้งชื่อนะครับ ปกติผมชอบตั้งชื่อแบบนี้ ขึ้นต้นด้วยชื่อตาราง แล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์ แล้วก็ตามด้วย ซี เค ย่อมาจาก check นั่นเองก็คือ check constraint ชื่อตรงนี้นะครับจะต้อง unique นะครับ ห้ามซ้ำกับชื่ออื่น แล้วเราก็มาคลิก definition ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า check เนี่ย เราก็บอกว่า price มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ คือง่ายๆตรงนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าถ้ามองเป็นภาษา SQL นะครับ ให้มองว่าเหมือนกับว่าเราใส่ where เข้าไป ถ้าเรามี where อย่างเช่น where price มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ แบบนี้เนี่ย อะไรที่อยู่หลัง where ที่ valid นะครับ เราสามารถใส่ลงมาที่ check ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ don't validate ตัวนี้นะครับ เป็น yes เนี่ย จะหมายถึงว่าข้อมูลที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ จะไม่ถูก validate หรือถูกเช็ค อย่างเช่น เกิดในคอลัมน์ price ของเราตรงนี้นะครับ เกิดมีข้อมูลที่ไม่เข้าเงื่อนไขอันนี้ อย่างเช่น เป็นค่าติดลบแล้วกันเนี่ย ตัว constraint ตัวนี้ก็ยังสร้างได้นะครับ คือถ้าเราบอกว่า don't validate เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างชัดๆดีกว่านะครับ ในนี้ผมเขียนแบบนี้ก่อน don't validate เนี่ย แล้วก็ save ตัวนี้ไปนะครับอพอ save เสร็จปุ๊บ เรามาเช็คที่เมนูตรงนี้ มาดูนะครับ ในนี้จะมี constraint อยู่เนี่ย เรามาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ refresh หนึ่งครั้ง เราจะเห็นเนี่ยเมนู price ซี เค แล้วสังเกตนะครับ มันเป็นเครื่องหมายถูกแล้วมีกากบาทแดงๆ เล็ก ๆ หมายความว่าตอนที่สร้าง constraint เนี่ยไม่มีการเช็คว่าข้อมูลในคอลัมน์นี้นะครับ ถูกต้องตาม constraint หรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้พอมี constraint ไปแล้ว ผมบอกว่าตัวนี้แล้วกันนะครับ price ตัวนี้ เราบอกว่าต้องมากกว่าเท่ากับ ศูนย์ ถ้าเราใส่ค่าลบสิบเข้าไปดู แล้วก็เราต้องกด save ตรงนี้นะครับ เพราะในนี้เป็นการแก้แค่เห็นบนหน้าจอแต่ยังไม่ได้ commit save เข้าไปใน database นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กด save ตรงนี้เห็นไหมครับ คราวนี้มันจะบอก error เนี่ยในแถวนี้ครับมีการ violate นะครับ หรือว่าละเมิดกฎของตัว check constraint ที่ชื่อว่า menu price ซี เค นะฮะนั้นแสดงว่า constraint ตรงนี้เราทำงาน พอเราอ่านตรงนี้เสร็จเราก็คลิกทีหนึ่งก็จะปิดไปนะครับ error แดงๆ แต่ถ้าเราใส่ค่าที่เป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ เข้าไปเนี่ยสามสิบเนี่ย แล้วเราก็เซฟเข้าไปใหม่ อย่างนี้เซฟได้นะครับ นี่คือ check constraint อ่ะคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะลบ constraint นี้ทิ้งนะครับ ก็มาคลิกแล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก delete slash drop yes ไปเห็นไหมครับ constraint ลบไปแล้วมา test ได้คราวนี้ตรงนี้ผมใส่ค่าเอาลบห้าแล้วกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็บอก save คราวนี้เนี่ย save ได้เห็นไหมครับ ต่อให้เป็นค่าติดลบนะครับคราวนี้เรากลับมาตรงนี้ใหม่ เราจะสร้าง constraint ใหม่นะครับ เราคลิกขวาแล้วก็ properties แบบนี้ แล้วก็มาที่ constraint มาที่ check แล้วก็มาบวกตรงนี้ แล้วก็ edit ตรงนี้ อ่าแล้วก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ เมนู price ซี เค แบบนี้ แล้วตรงนี้ definition ก็คลิกไป คราวนี้มาดูนะครับ ผมบอกว่า price มากกว่าเท่ากับ ศูนย์อ่าคราวนี้แทนที่จะบอกว่า don't validate ผมคลิกตรงนี้ no ก็คือหมายความว่าเดี๋ยวจะมีการ validate นะครับ ก่อนที่จะสร้างตัว constraint เนี่ยจะมีการเช็คว่าข้อมูลในคอลัมน์ price เนี่ยที่เราสนใจนะครับ มีค่าอยู่ในเกณฑ์ตามตัวที่เช็คหรือเปล่าดูนะครับ ผมกด save คราวนี้มันจะบอกเลยนะครับว่าในนี้เนี่ยมีบางแถวนะครับ violate กฎเกณฑ์อันนี้ คือละเมิดกฎเกณฑ์อันนี้ก็คือแถวแรกนั่นเองที่มีค่าลบห้าซึ่งแบบนี้นะครับเราจะสร้างตัว constraint อันนี้ไม่ได้นะครับ จนกว่าจะไปแก้ตัวนี้ให้มีค่าเป็นบวกนะฮะงั้นวิธีแก้เราก็พอดีอันนี้เนี่ยพอมันโชว์ขึ้นมาแบบนี้ เราทำได้อย่างเดียวคือ cancel ทิ้งไปทำนองนั้นไม่ก็มาคลิกตรงนี้ ถ้าตรงนี้ don't validate นะครับ แบบนี้เราจะ save ได้นะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมทำงี้เดี๋ยวผมไม่ต้องเซฟตรงนี้ cancel ออกไป แล้วตรงนี้แก้กลับมาให้ถูกเหมือนเดิมนะครับ ราคาเป็นแบบนี้ แล้วก็เซฟตัวนี้ คราวนี้เรากลับมาตรงนี้ใหม่เมนู properties ตรงนี้ แล้วก็มาที่ constraint ตรงนี้ แล้วก็เช็คนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกบวกไป แล้วก็มา edit ตรงนี้ แล้วก็ตัวเมนู price ซี เค แบบนี้ มาคลิก definition ตรงนี้ผมทำอีกแบบหนึ่งให้ดูแล้วกัน สมมุติว่า price between ศูนย์ and สองพัน ก็คือสมมุติเราจะเขียนกฎเกณฑ์ให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ แทนที่ราคาต้องมากกว่าเท่ากับ ศูนย์ เราก็บอกว่าเป็น ศูนย์ แต่ไม่เกิน สองพัน นะครับ สูงสุดคือ สองพัน between ตัวนี้แปลว่าตั้งแต่นะครับ ในภาษาของ SQL ไม่ได้แปลว่าระหว่างนะครับ แล้วถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ เนี่ย don't validate เป็น no ก็คือก่อนที่จะสร้าง constraint ตัวนี้ได้นะครับ ข้อมูลใน column price เนี่ยจะต้องถูกต้องตามเกณฑ์นี้ก่อน ก็คือราคาอาหารทุกอันต้องอยู่ในช่วงราคาตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สองพัน แล้วก็เซฟไปอ่าถ้ามันไม่ฟ้อง error แสดงว่าได้อ่าแล้วก็มาที่ constraint ตรงนี้คลิกขวา refresh คราวนี้สังเกตนะครับ ตรง constraint ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายถูกที่เป็นสีเขียว มันไม่เหมือนเมื่อกี้มีเครื่องหมายถูก แล้วก็มีกากบาทแดงๆ เล็กๆ นั่นคือ constraint แบบที่ไม่มีการ validate อันนี้ constraint แบบมี validate เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วเราก็มาทดลองดูได้ สมมติใช้ตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ วิธี test ส่วนใหญ่แล้วก็ทำเป็นตัวที่เรา boundary test ใส่ ก็คือค่าสูงสุดต่ำสุดที่เป็นไปได้นั่นเองอ่าใส่ศูนย์บาทอ่าตรงนี้ หรือว่าเราจะแก้หลายตัวก็ได้นะครับ ในนี้บางตัวใส่ สองพันอ่าแล้วลองเซฟดูนะครับอ่าอันนี้โอเคเสร็จแล้วตัว boundary test ค่าต่ำสุดสูงสุดโอเคแล้วคราวนี้เราก็มา test ถ้าใส่ค่าติดลบเป็นไงนะครับ ค่าติดลบ ลองเซฟดูอ่าค่าติดลบมันฟ้องเลยว่าเนี่ยเมนู price ซี เค เนี่ย check constraint เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะปิด error นี้ก็คลิกที่ตัว error ครั้งหนึ่งค่าติดลบไม่ได้ คราวนี้ค่าที่เกิน สองพัน ได้ไหม สองพันหนึ่ง แบบนี้ save ก็ error เหมือนกัน แสดงว่า check constraint ของเราทำงานถูกต้องนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนี่ยใส่เข้าไปตัวนี้คราวนี้มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่าเป็นตัวอย่างของตัว size ตรงนี้นะครับ ขนาดของจานนะครับ ให้เป็น S M L เดี๋ยวนี้ผมขอแก้เป็นตัว S ก่อนแล้วกันนะ อ่าคราวนี้เรามาดูการสร้าง constraint กับคอลัมน์ที่เป็นตัวอักษรบ้าง อย่างเช่น size ไอ ดี ผมว่าค่าที่เป็นไปได้คือ S L large M กลางแบบนี้ แล้วก็มาที่ตารางคลิกขวา properties ตรงนี้ แล้วมาที่ constraint ตรงนี้ แล้วก็เลือกมาที่ check นะอันนี้มีตัว price ก่อนหน้าของเราอยู่แล้ว คราวนี้เราเพิ่มเข้าไปได้นะครับ คลิกบวกตรงนี้ แล้วก็มา edit แล้วตรงนี้เราก็พิมพ์ชื่อตาราง แล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์นะครับ แล้วก็ขีดล่าง ซี เค อ่า definition ของเราก็สามารถใช้แบบนี้ได้ size นะครับ มีค่าเป็น S M หรือ L นะครับ อันนี้ผมกำหนดเป็นตัวใหญ่หมดด้วยนะครับอ่าแล้วตรงนี้นะครับ ดูนะครับ don't validate เนี่ย เราจะบอกว่าเป็น no ก็ได้ให้ validate เลย ค่าในคอลัมน์ size ไอ ดี นะตอนนี้จะต้องถูกต้องตามนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่ให้สร้าง constraint นี้ ลอง save ดูนะครับอ่ามันให้ save นะครับ ให้ save เสร็จเราคลิกขวา refresh ดูอ่าเราจะได้ size ซี เค อ่าคราวนี้เราก็มา test นะครับ ลองใส่ตัวที่ไม่ใช่ S M L นะครับ อย่างเช่นใส่ตัว X เข้าไป จะเล็กจะใหญ่ก็ลองดูนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็มา save ดูอ่ามันบอกว่าทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ violate ตัวเมนู size ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ตัว X ใช้ไม่ได้ ถ้าเราใส่ตัว S ตัวเล็กดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยกดโอเค แล้วก็ save ตัว S ตัวเล็กก็ไม่ได้นะครับ ตัว Postgres เนี่ยเป็นแบบ case sensitive นะครับ เงื่อนไขของเราบอกว่าต้องเป็น S ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ violate นะแล้วลองกดตัวนี้เป็นตัว M นะครับ แล้วก็ save อ่าอย่างเงี้ยได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการสร้างตัว check constraint นะฮะอ่ะคราวนี้มาดูอีกเทคนิคหนึ่ง ผมมาที่เมนูนะครับ ตรงนี้ จริงแล้ว constraint พวกนี้เนี่ยจะสร้างพร้อมกับการสร้างตารางก็ได้นะครับ ผมมาคลิกที่เมนูแล้วก็มาคลิก SQL ตรงนี้ ตรงนี้นะครับมันจะให้เห็นว่าเนี่ยตรงนี้เป็นคำสั่งในการสร้างตาราง แล้วถ้าเราสร้างตารางพร้อมกับ constraint นะครับ พอจบตัวคอลัมน์ทั้งหลายเนี่ยสังเกตนะครับพอดีในนี้เนี่ยมี constraint ที่เป็น primary key ก็เขียนแบบนี้ แต่บรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยคือ constraint แบบที่เป็นที่เราเขียนเห็นไหมครับ price ตรงนี้ตอนที่เราเขียนไปเป็น between มันอาจจะไปแก้เป็นอย่างอื่นว่า between เนี่ยมันก็คือ price มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ and price น้อยกว่าเท่ากับ สองพัน หรือว่าเช็ค constraint บางอันที่เมื่อกี้เราเขียนว่า in ใช่ไหมครับ ในภายในของ Postgres มันแปลงเป็น array นะครับ ตัว s แล้วก็ cast ตัว s นะครับ เป็น character นะครับ แบบ fixed length คือ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้ นะอันนี้เราก็มาศึกษาโค้ดของมันได้ หรือว่าเราจะมาศึกษาโค้ดของ check constraint จากตรงนี้ก็ได้มาคลิกตรงนี้ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะให้เห็นโค้ดอันนี้เลยนะครับ เนี่ยว่าเรา alter table เนี่ย add ตัว constraint เข้าไป เหลือตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น size เนี่ยก็ดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้จะดูเฉพาะโค้ดของการสร้าง constraint จะๆเลยนะครับคราวนี้มาดูเทคนิคในการแก้ตัว constraint นะครับ อันนี้ผมมาทำแบบนี้นะครับ สมมุติตรง size ตรงนี้นะครับ ผมบอกว่ามีอีกอันหนึ่งแล้วกันเป็นตัว F แล้วกันนะครับ ตัว F อาจจะย่อมาจาก family size เนี่ยก็คือเป็นอีกไซส์หนึ่งของร้านเราสมมุตินะครับ เราก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็บอก create script อ่าดูนะครับ create script ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีโค้ดในการแปลงตาราง แล้วก็ให้ add ตัว constraint ใช่ไหมครับ เราบอกว่าอีกอันนึงเป็นตัว F เนี่ย เราก็ copy โค้ดตรงนี้ แล้วก็แปะเข้าไป แล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัว F แบบนี้นะฮะ อ่า คราวนี้ก่อนที่จะรันอันนี้นะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นการ add constraint เนี่ย ชื่อนี้มันเคยมีอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เทคนิคที่ผมใช้ก็คือผมก็มาคลิกตรงนี้นะฮะ คลิกขวาแล้วก็ delete drop ตัวนี้ทิ้งไปก่อน yes ไปนะพอ drop ไปแล้วคราวนี้เราก็สามารถรันโค้ดตัวนี้นะครับ เพื่อแก้ตัว constraint ได้นะคราวนี้ผมคลิกตรงนี้นะครับ ได้ละ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ คลิกขวา refresh นะตอนนี้ไซส์ของเรานะครับ ก็จะเป็นอันใหม่ละนะครับ วิธีเช็คบอกแล้วง่ายๆ ก็คือมาคลิกตรงนี้แล้วก็คลิก SQL ก็ได้ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นโค้ดที่มีตัว F เพิ่มเข้าไปนะครับ แบบนี้เป็นต้นเอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคในการสร้างตัว check constraint เพื่อระบุว่าในคอลัมน์ที่เราสนใจนะครับ ค่าที่เป็นไปได้ จะเป็นแบบไหนในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ